สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรมาครบสองตัวล่างสูตรดีให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ ต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกัน ดูนะครับ สูตรดีที่แล้วไม่สามัคคีกันมานะครับนั่นเอง มีเข้าแล้วมีทั้งหลุดงวดนี้จะมาไหมนะครับเนาะ มีสิบงวด สถิติย้อนหลังนะครับสูตรมาครบผมจะยืนที่เจ็ดแปดตัว นั่นเองถ้าหลุดแปดเราจะขีดแบบนี้นะครับนั่นเอง ถ้าไม่ถึงแปดก็จะปรับมันใช้งานจนถึงแปดนั่นเองสูตรมาครบ งวดนี้ผมเลือกมาดีสองเนาะสูตรดี ดีสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งขีด เก้ามันหลุดมันก็ใช้ได้เพราะเหตุใดวิธีการใช้งานเนาะ ถ้าชอบก็ใช้ได้อย่างนี้เนาะ สองมาตัวเดียวใช่ไหม มันขาดเลขศูนย์ไปตัวหนึ่งอะไรบวกกันได้ตัวสุดท้ายนะบวก บวกแปดได้ศูนย์นั่นเองก็จะ ตัวนี้ก็บวกแปด ได้สี่นั่นเองมันขาดตัวสุดท้ายพอดีเลย บวกมันบวกตรงตำแหน่งเดียวสามารถใช้งานได้ถ้าบวกแล้วคนละอยู่คนละตำแหน่ง ไม่น่าใช้ท่านบวกแล้วตรงตำแหน่งกันอย่างนี้นะ ถึงจะหลุดสองงวดแต่ยังใช้งานได้นั่นเองนะครับเนาะ หนึ่ง บวกแปดได้เก้านั่นเองนะขีดนี่ตำแหน่งที่ กันมันมาตำแหน่งเดิมมันเองนั่นเองมันมาตำแหน่งนี้สองงวดติดแล้วเองกันมันมาตำแหน่งเดิมแล้วก็ต้องเพิ่มตำแหน่งนี้นี่คือวิธีการใช้งาน เนาะของผมเองนะสไตล์ของผมเองนั่นเองนะครับนั่นเองใครไม่ชอบแบบนี้ก็ ไม่ต้องเลือกใช้งานก็ได้ตามใจชอบเนาะนั่นเอง อันนี้มันเข้าเนาะผมเลือกมา ดีสามเนาะสี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสาม สี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามนะครับจะเพิ่มตำแหน่งนี้ก็ได้ไม่เพิ่มก็ได้เพราะใดเพราะเขาเดินมานั่นเองไม่แล้วเขาเดินมาอยู่นั่นเอง นี่ผมเลยไม่เพิ่มนะครับเอง ไม่เพิ่มมันจะได้ ชนกันเองลดลงหน่อยนั่นเองนะครับน้อง นั่นเองนะครับถ้าถ้า เขามาตามวิเคราะห์ถ้าเข้ามาตามที่เราวิเคราะห์เนาะ แต่อย่างนี้ก็เคยมารวมกันแล้วก็จะก็จะยังไม่หลุดเองนะครับ เอง แล้วแรกก็จับชนกันก่อนนะครับนั่นเองถ้าเข้ามาทั้งสองสูตรตามที่เราวิเคราะห์ จะมีสี่ชนนะครับ หกชน เจ็ดชน แปดชนนะครับเก้า ชน สองชน สามชน ชนเกือบหมดเลย นั่นเองนะครับ <coughs> มันเกือบหมดทุกตัวเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดจากแปดตัวลดลงมาเหลือหนึ่งเจ็ดลดมาตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ นั่นเอง มาครบก็ให้ สูตรมาครบจับชุดแตกต่างจากสูตรเด่นนะครับสูตรมาครบก็ให้จับตัวที่ชน ให้ตัวที่ชนกันจับกันเองนั่นเองนะครับนั่นเอง <coughs> นี่การจับก็ สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่สองสี่สามเรียงนี้นะครับนั่นเอง สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่สองสี่สามนั่นเองก็ไล่หกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกสองหกสามนั่นเองนะครับ เองแล้วก็เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดสองเจ็ดสามนั่นเอง แปดเก้าแปดสองแปดสาม เก้าสองเก้าสามสองสาม นี่เองแล้วก็จะเบิ้ลตัวเอง สี่สี่หกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าสองสองสามสาม นั่นเองนะครับ <coughs> นี่คือที่การจับส่วนมาครบ นั่นเองใครมีเทคนิคการคัดเป็นของตัวเองนะ หรือชอบ อี พี ไหน อี พี ไหนเรียกมาสักสามถึงสี่ อี พี มาเทียบชน อี พี ที่ท่านชอบ หรือ อี พี นี้เอง อี พี ถ้าท่านชอบ อี พี นี้ก็ อี พี เอาอีกสักสาม อี พี มาเทียบชน วัดใจเลยมันก็จะได้น้อยชุดวัดดวงนั่นเองนะครับนั่นเองเทคนิคมันมีหลายวิธีการเนาะแต่ใครจะ นำไปใช้งานนะครับนั่นเอง แบบไหนอันนี้ <coughs> เผื่อใครอยากรู้จักวิธีการคำนวณเนาะคำนวณก่อนวิเคราะห์ก็ได้เนาะ อ๋อที่คำนวณเนาะสักสูตรหนึ่งก็ได้เนาะ มันสักสูตรหนึ่งก็ได้นะครับมันเอง เอาสักสูตรที่สามก็ได้เนาะ นี่นะครับเนาะนี่ ที่การคำนวณก็ให้เอาผลจากการกองฉลากเขาประกาศออกมามันจะได้ตรงกันนะครับหน้าหนึ่งหน้าสองท้ายหนึ่งท้ายสองเรียงเป็นหนึ่งสองสามสี่นะครับจะได้จำง่ายขึ้นนั่นเอง บางเว็บไซต์จะเรียงไม่ตรงกันนะครับมันก็จะเอาตัวน้อยไปหามาเอาจากน้อย ขึ้นก่อนนั่นเองเอาศูนย์ขึ้นก่อนเสียหนึ่งขึ้นก่อนเก้าอย่างเงี้ยเนาะตามที่กองฉลากเขาประกาศก็ตามนี้นั่นเองมันจะได้ตรงกันนะครับเนาะ เอตัวที่สามใช้หลักหมื่นเป็นตัวตั้งหลักหมื่นก็คือ เจ็ดนั่นเองนะครับ พัน พันคือสี่นะครับ ร้อยบนคือหก สิบบนคือสอง หน่วยบนคูณสองเข้าสองสิบแปด ในล่างคูณสองแปดสองสิบหกร้อยหนึ่งคูณสี่เก้าสี่สามหก สิบหนึ่งคือหนึ่ง หน่วยหนึ่งคูณสองเจ็ดสองสิบสี่ สิบสามคูณสามศูนย์ตัดออกไปเลยร้อยสี่ศูนย์ตัดออกไปเลยแล้วก็ผลบวกโค้ดนั่นเองนะครับเนาะ บวกการได้ลงท้ายด้วย สิบยี่สิบสามสิบคัดออกเลยเนาะสี่หกได้สิบคัดออกอย่างนี้นั่นเองนะครับสองบวกแปดได้สิบนั่นเอง หกบวกสี่ ได้สิบนั่นเองนะครับนั่นเอง เจ็ดบวกหกบวกหนึ่งสิบสี่นั่นเอง หมวกโค้ดศูนย์สองสามสี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์สองสามสี่ห้าหกแปดเก้านะครับ หนึ่งศูนย์ได้สี่ สี่สองได้หก สี่บวกสามได้เจ็ดสี่บวกสี่ได้แปดสี่บวกห้าได้เก้าสี่บวกได้ศูนย์สี่บวก แปดได้สองสี่บวกเก้าได้สามนั่นเองนะครับนั่นเอง จะได้สี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามนั่นเองนะครับ สี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามเขียนไว้ในช่องนี้นั่นเองนะครับนี่คือวิธีการคำนวณเนาะ เมื่อคำนวณสักหนึ่งสูตรก็จะสามารถคำนวณได้ทุกสูตรเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างที่คำนวณเหมือนกันนะ แต่แม่สูตรอาจจะต่างกันแต่วิธีการคำนวณก็แบบเดียวกันนั่นเองนะครับเนาะนั่นเอง ทีนี้เรามาวิเคราะห์กันนะครับตามสไตล์ของช่องก็จะใช้ วีที่หนึ่งสองสามนะครับเป็น อี พี ที่จัดอันดับในทุกคลิปทุก อี พี เนาะหนึ่งสองสามนั่นเองจัดอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามนั่นเอง บทสรุปนั่นเองนะครับนั่นเอง <coughs> สี่หก สี่หกเทียบชน ในสาม อี พี แรกเนาะจัดอันดับสาม อี พี แรกมี ไม่มีทั้งสาม อี พี แล้วไม่ ติดกากบาทนะครับนั่นเองติดกากบาทอันดับสี่นะครับ เจ็ดสี่มีสอง อี พี หนึ่ง อี พี แล้วก็ สองสีชมพูตัวนี้ก็จะไม่มีเจ็ดสี่สี่เจ็ดมันมีแค่หนึ่งสองในสามนั่นเองนะครับนั่นเอง ตัวนี้จะเป็นอันดับสองนะครับนั่นเอง อันดับสองสีนี้นะ ผมดูให้จะได้ไม่ตาลายนะครับเนาะ สี่แปด สี่แปด แปดแปดสี่อันดับสองนะครับ สี่เก้าเก้าสี่ อยู่อันดับที่สามนะครับ สี่สองสองสี่ อันดับสามนะครับ สี่สามสามสี่ ไม่ไม่ไม่มีไม่ติดหนึ่งในสาม อี พี นะครับติดกากบาทนะครับ หกเจ็ดเจ็ดหก เจ็ดเจ็ดหก จนสาม อี พี นะครับ สาม อี พี อยู่ในอันดับที่ หนึ่งนะครับนั่นเองสามในสาม อี พี แรกจากอันดับที่หนึ่งนั่นเอง หกแปดแปดหก อันดับที่สองนะครับเก้าเก้าหก อันดับที่หนึ่งนะครับนั่นเอง สองสองหก อันดับที่สามนะครับนี่ สามสามหก ที่สามนะครับ เจ็ดแปดแปดเจ็ด อันดับที่สองนะครับ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด อันดับที่สองนะครับเองเจ็ดสองสองเจ็ด อันดับที่หนึ่งนะครับ จน สาม อี พี แรกเลยนั่นเองมีทั้งสาม อี พี แรกจัดอยู่ที่หนึ่งนะครับ เจ็ดสามสามเจ็ด อันดับสามนะครับติดหนึ่งในสาม อี พี แปดเก้าเก้าแปด เก้าเก้าแปดอันดับหนึ่งนะครับชนกันทั้งสาม อี พี แรกเลย ยังอยู่อันดับที่หนึ่งนั่นเองแปดสองสองแปด ที่สองนะครับแปดสามสามแปด อันดับที่สองนะครับ เก้าสองสองเก้า อันดับที่สองนะครับเก้าสามสามเก้า อันดับที่หนึ่งนะครับนั่นเอง สองสามสามสอง อันดับที่สามไหมสีเหลืองอันดับที่สาม นั่นเองนะ สี่สี่ ไม่ติดอันดับไม่ติดหนึ่งในสามนะครับติดกากบาทอันดับสี่นะครับหกหก ไม่ติดหนึ่งในสามนะครับ กากบาทเจ็ดเจ็ด อันดับที่สามนะครับนั่นเอง แปดแปด อันดับที่สามนะครับนั่นเอง เก้าเก้า อันดับที่สามนะครับ สองสอง อันดับที่สามนะครับสามสาม ไม่ติดหนึ่งในสาม อี พี นะครับนั่นเอง ติดกากบาทอันดับที่สี่เลยนะครับมันเอง ส่วนตัวนะครับ ผมจะเล็งไปที่อันดับที่หนึ่งนะครับส่วนตัว อันดับแรกเลย เราจะพิจารณาอันดับที่หนึ่งกับอันดับที่สองนะครับนั่นเอง อันดับที่สามสีเหลือง อันดับที่สี่กากบาทนี่ก็ ที่หลังรองลงมาส่วนตัวจะพิจารณาอันดับที่หนึ่งสีนี้นะครับเนาะ ที่สองก็สีนี้นั่นเอง ปีนี้ก็เป็น อี พี ที่ เก้าแล้วนะครับใครไม่ทันคลิปไหนก็ให้กดที่ชื่อช่อง สูตรหวยไทยเก้าหกนะครับนั่นเอง กดที่คลิป ดูวิดีโอก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับมีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สิบหกกุมภาพันธ์นี้ ขอ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกทุกคนทุกทุกท่าน จงโชคดีครับ